โอเคค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันเรื่องการบวกการลบเศษส่วนกับจำนวนคละนั่นเองนะคะ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเรียนแต่การบวกเศษส่วนกับเศษส่วน แล้วก็บวกจำนวนคละกับจำนวนคละ ในหัวข้อนี้นะคะ เรื่องนี้เราจะมาทำการบวกแบบที่มีทั้งเศษส่วนไปบวกกับจำนวนคละ หรืออาจจะอยู่ในรูปของจำนวนนับไปบวกกับเศษส่วนประมาณประมาณนี้นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยค่ะ อ่า นี่นะคะ คือเหตุการณ์สมมุติสมมุติว่าคุณครูนะคะ อยากจะไปซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อนะคะ โดยที่จากบ้านที่คุณครูอยู่นะคะบ้านหลังสีฟ้าที่คุณครูอยู่นะคะ เดินไปร้านสะดวกซื้อก็คือสีชมพูตรงนี้นะคะ มีเส้นทางอยู่ทั้งหมดสองเส้นทางค่ะ เส้นทางที่หนึ่งนะคะ ก็คือนี่ค่ะจากบ้านเดินขึ้นไปทางทิศเหนือ ตรงไปทางทิศเหนือเสร็จแล้วเลี้ยวขวาไปตามทิศตะวันออกนะคะ โดยที่ระยะทางนะคะเป็นหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบกิโลเมตร หลังจากนั้นเลี้ยวไปทางทิศตะวันออกอีกสามส่วนสี่กิโลเมตร แต่อีกทางหนึ่งค่ะ อีกทางหนึ่งเป็นทางคดเคี้ยวไป ไปถึงที่หมายเหมือนกันค่ะ ไปถึงร้านสะดวกซื้อเหมือนกัน โดยที่ระยะทางนั้นเท่ากับสองกิโลเมตร นักเรียนคิดว่าถ้าเกิดคุณครูอยากไปเส้นทางที่ใกล้ที่สุดคุณครูควรจะเลือกไปเส้นทางไหนดีคะ มีวิธีการคิดยังไงคะ ใช่ค่ะ เราจะรู้ว่าเส้นทางไหนไกลหรือใกล้กว่ากัน นักเรียนจะต้องหาเส้นทางนี้ให้ได้ก่อนค่ะ เส้นทางนี้นะคะ โดยการนำเอาหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบมาบวกกับสามส่วนสี่ก่อนนะคะ เราถึงจะรู้ว่าเส้นทางที่หนึ่งเนี่ยนะคะ มีระยะทางเป็นกี่กิโลเมตรนั่นเอง เราถึงจะนำมาเปรียบเทียบกันได้ใช่ไหมคะ อ่ะ เรามาดูสิคะว่าหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบบวกกับสามส่วนสี่เราจะสามารถหาได้ยังไงนะคะ ก่อนอื่นให้นักเรียนดูตัวตั้งของเรานะคะ ตัวตั้งของเราตอนนี้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ ที่มีจำนวนนับเป็นหนึ่งเศษเป็นหนึ่งและส่วนเป็นสิบแต่ตัวที่นำมาบวกนะคะ อยู่ในรูปของเศษส่วนแท้แล้วนะคะ หรือเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ คือสามส่วนสี่ดังนั้นนะคะ การบวกของข้อนี้สามารถทำได้โดยการเปลี่ยนตัวตั้งของเรานะคะ ก็คือตัวนี้ค่ะ ให้กลับมาเป็นเศษเกินก่อนแล้วค่อยนำมาบวกกันนะคะ เริ่มเลยค่ะ วิธีทำ หนึ่ง เศษหนึ่งส่วนสิบนะคะ บวกด้วย ส่วนสี่เราจะเปลี่ยนเจ้าจำนวนคละตัวนี้นะคะ ให้เป็นเศษเกินโดยการที่เอาตัวส่วนไปคูณกับจำนวนนับเสร็จแล้วก็บวกกับตัวเศษนะคะ เราจึงได้ว่า สิบ คูณกับ หนึ่ง มีค่าเป็น สิบ และบวกอีก หนึ่ง จึงมีค่าเป็น สิบเอ็ด ตัวส่วนยังคงเดิมคือเป็น สิบ นะคะ บวกด้วย สามส่วนสี่นะคะ สามส่วนสี่ไม่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรเขาค่ะ เพราะว่า เขาอยู่ในรูปของเศษส่วนแท้แล้วนะคะ จากนั้นให้นักเรียนสังเกตดูค่ะ สิบเอ็ดส่วนสิบ บวกกับ สามส่วนสี่ นั้นยังบวกกันไม่ได้ใช่ไหมคะ ก่อนที่เศษส่วนจะบวกกันได้นะคะ ตัวส่วนจะต้องเท่ากันก่อน ตอนนี้นะคะมีส่วนเป็น สิบ กับมีส่วนเป็น สี่ ดังนั้นนะคะ นักเรียนบางคนมองปิ้งรู้เลยค่ะว่าจะทำส่วนเป็นเท่าไหร่นะคะ บางคนก็ต้องไปใช้ตารางเหมือนที่ครูเคยแนะนำมาจากสองคลิปที่แล้วใช่ไหมคะ ซึ่งนะคะ บางคนมองปุ๊บอาจจะทำส่วนเป็น สี่สิบ ได้ไหมคะ ได้เหมือนกันนะคะ แต่จำนวนที่น้อยกว่านั้นก็มีค่ะ คือ ยี่สิบ นั่นเองนะคะ สิบ คูณกับ สอง เป็น ยี่สิบ สี่ คูณกับ ห้า ก็เป็น ยี่สิบ ดังนั้นครูจะทำส่วนให้เป็น ยี่สิบ นะคะ จึงได้เท่ากับ สิบเอ็ด ส่วน สิบ คูณอะไรถึงจะกลายเป็น ยี่สิบ สิบ คูณกับ สอง นั่นเองค่ะ ถ้าคูณ สอง ก็ต้องคูณ สอง ทั้งเศษและส่วน แล้วบวกด้วย สาม ส่วน สี่ สี่ คูณอะไรถึงจะกลายเป็น ยี่สิบ สี่ คูณ ห้า นั่นเองค่ะ เราก็คูณ ห้า ทั้งเศษและส่วนนะคะ จากนั้นค่ะ เราก็คูณเลยค่ะ สิบเอ็ด คูณกับ สอง มีค่าเป็น ยี่สิบสอง ค่ะ สิบ คูณ สอง เป็น ยี่สิบ และบวกด้วย สาม คูณ ห้า เป็น สิบห้า สี่ คูณ ห้า เป็น ยี่สิบ ตอนนี้เราได้ส่วนเท่ากันแล้วค่ะ คือส่วนเป็น ยี่สิบ ดังนั้นเราจับตัวเศษมาบวกกันได้เลย ก็คือ ยี่สิบสอง บวกด้วย สิบห้า เสร็จแล้วส่วนเป็นตัวเดิมก็คือเป็น ยี่สิบ ยี่สิบสอง บวกกับ สิบห้า มีค่าเป็น สามสิบเจ็ด ใช่ไหมคะ ส่วน ยี่สิบ ให้นักเรียนเช็คดูค่ะว่าสามารถตัดทอนได้ไหม ถ้าเช็คดูแล้วตัดทอนไม่ได้นะคะ นักเรียนก็เช็คดูค่ะว่ามันเป็นเศษแท้หรือเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง ซึ่งข้อนี้นะคะยังไม่เป็นเศษแท้นะคะ คือข้างบนมีค่ามากกว่าข้างล่างมันเป็นเศษเกินอยู่นั่นเอง เราจึงต้องจัดมันให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ การจัดให้อยู่ในรูปของจำนวนคละ สิ่งที่ยังเหมือนเดิมคือตัวส่วนหนูใส่ไว้เลยค่ะ ส่วนคือ ยี่สิบ ใส่เลย ยี่สิบ นำไปหาร สามสิบเจ็ด หารในใจค่ะ ยี่สิบ อะไรได้ สามสิบเจ็ด ยี่สิบ หนึ่ง เป็น ยี่สิบ ใช่ไหมคะ ยี่สิบสองเป็นสี่สิบ สี่สิบเนี่ยเกินสามสิบเจ็ดดังนั้นเราต้องใช้ยี่สิบหนึ่งใช่ไหมคะเราเขียนเลขหนึ่งไว้ข้างหน้าค่ะยี่สิบหนึ่งเป็นยี่สิบเก็บยี่สิบไว้ในใจยี่สิบขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะครบสามสิบเจ็ดบวกเพิ่มไหมคะยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามนับไปเรื่อยๆจนถึงสามสิบเจ็ดก็คือขาดอยู่อีกสิบ เจ็ดนั่นเอง ดังนั้นนะคะเราจึงได้ว่า หนึ่งเศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบระยะทางนะคะจากบ้านไปร้านสะดวกซื้อในเส้นทางแรกนะคะจึงมีค่าเท่ากับหนึ่งเศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบกิโลเมตรนั่นเองอ่ะเรากลับมาดูที่รูปของเรานะคะ เส้นทางที่หนึ่งนี่ค่ะมีค่าเท่ากับหนึ่งเศษสิบเจ็ดส่วนยี่สิบกิโลเมตรแต่เส้นทางที่สองนะคะมีค่าเท่ากับสองกิโลเมตรใช่ไหมคะนักเรียนก็สามารถเปรียบเทียบกันได้แล้วนะคะว่าใครใกล้กว่ากันทางไหนใกล้กว่ากันคะระหว่างเส้นทางที่หนึ่งกับเส้นทางที่สอง เส้นทางที่หนึ่งนั่นเองใช่ไหมคะเพราะว่ามีค่าเพียงแค่ อ่าเน็ตครูหลุดอีกแล้วแป๊บนึงนะคะ กลับมาแล้วค่ะ เพราะมีค่าเพียงแค่หนึ่งกิโลเมตรนั่นเองนะคะยังไม่ถึงสองกิโลเมตรดังนั้นถ้าครูจะเลือกเส้นทางที่ใกล้ที่สุดครูก็จะเลือกเส้นทางที่หนึ่งนั่นเองนะคะอ่ะทีนี้เราจะมาดูตัวอย่าง โจทย์แบบอื่นๆบ้างนะคะอ่ะ ตัวอย่างโจทย์ในลักษณะที่สองนะคะเป็นการบวก เป็นการบวกนะคะเศษส่วนกับจำนวนคละนะคะแต่เศษส่วนตัวแรกนะคะเราสังเกตเห็นว่ามันอยู่ในลักษณะของ เศษเกินก็คือเศษมากกว่าส่วนนั่นเองนะคะดังนั้นข้อนี้นะคะเราสามารถเลือกทำได้สองวิธีเลยค่ะวิธีที่หนึ่งก็คือกลับ ตัวนี้ค่ะจำนวนคละให้อยู่ในรูปของเศษเกินก่อนแล้วค่อยนำมาหาผลบวกใช่ไหมคะวิธีที่สอง ก็คือการบวกทั้งๆที่มันยังจำนวนคละครูจะแสดงให้ดูทั้งสองวิธีเลยนะคะส่วนตรงนี้เราจะแสดงวิธีที่หนึ่งก่อนนะคะก็คือการทำให้อยู่ในรูปเศษเกินแล้วค่อยหาผลบวกนั่นเองนะคะ เราจึงได้ว่าวิธีทำ เจ็ดส่วนสามเนี่ยมันอยู่ในรูปของเศษเกินแล้วเราก็ใส่ไปได้เลยค่ะว่าเจ็ดส่วนสาม อ๋อครูลืมไปค่ะครูต้องลอกโจทย์ก่อนเนาะ เท่ากับเจ็ดส่วนสามเหมือนเดิมนะคะ สองเศษหนึ่งส่วนสี่เปลี่ยนให้อยู่ในรูปของ เศษเกินสี่ไปคูณกับสองมีค่าเป็นแปดบวกกับหนึ่งมีค่าเป็นเก้านั่นเองนะคะเราจึงได้ว่าบวกด้วยเก้าส่วนสี่ส่วนยังเป็นตัวเดิมนะคะตอนนี้เราสังเกตดูค่ะว่าตัวส่วนของมันยังไม่เท่ากันเรายังไม่สามารถนำมันมาบวกกันได้เราจะต้องทำส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะส่วนเป็นสามกับเป็นสี่ใครยังไม่แม่นกลับไปทำใส่ตารางดูนะคะแต่ถ้าใครแม่นแล้วข้อนี้เราจะทำส่วนให้เป็น สิบสอง นั่นเองนะคะทำส่วนให้เป็น สิบสอง ค่ะ เพราะ สาม คูณกับ สี่ ได้ สิบสอง และ สี่ คูณกับ สาม ก็ได้ สิบสอง ดังนั้นเราจะทำส่วนเป็น สิบสอง นั่นเอง ตัวแรกค่ะ เจ็ดส่วนสาม สาม ต้องคูณกับ สี่ ถึงจะเป็น สิบสอง แล้วก็คูณทั้งเศษและส่วน ต่อมา เก้า ส่วนสี่ สี่ ต้องคูณกับ สาม ถึงจะเป็น สิบสอง ดังนั้นก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วน บรรทัดนี้เรียบร้อยนะคะ ต่อมาบรรทัดต่อมาเราก็จับมันคูณกันได้เลยค่ะ อ่ะ เจ็ดคูณกับ สี่ เจ็ดคูณสี่ได้ ยี่สิบแปด นั่นเองนะคะ สามคูณสี่ได้ สิบสอง บวกด้วย เก้าคูณสามเป็น ยี่สิบเจ็ด และ สี่คูณสามเป็น สิบสอง ตอนนี้นะคะ ส่วนมีค่าเท่ากันแล้ว คือเป็น สิบสอง เท่ากัน สามารถบวกกันได้แล้วนะคะ ก็ให้นักเรียนนำ ยี่สิบแปด มาบวกกับ ยี่สิบเจ็ด ได้เลยนะคะ จึงมีค่าเท่ากับ ห้าสิบห้า ใช่ไหมคะ ส่วน สิบสอง อ่ะ ค่ะ เราได้แล้วนะคะ ได้ ห้าสิบห้าส่วนสิบสอง เช็ค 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 ห้าสิบห้าส่วนสิบสอง อยู่ในรูปของเศษเกิน ดังนั้นเราจะต้องทำมันให้เป็นจำนวนคละก่อนนะคะ เราก็เลยทำเป็นจำนวนคละค่ะ ส่วนเหมือนเดิมคือเป็น สิบสอง เขียนไว้ค่ะ นำ สิบสอง ไปหาร ห้าสิบ เอาให้ได้ใกล้เคียงที่สุด แต่มีค่าน้อยกว่า ห้าสิบห้า ค่ะ ครูพูดผิดนะคะ อ่ะ สิบสอง อะไรได้ ห้าสิบห้า สิบสอง หนึ่ง เป็น สิบสอง สิบสอง สอง ยี่สิบสี่ สิบสอง สาม สามสิบหก สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สิบสอง ห้า เป็น หกสิบ หกสิบ เกินไปแล้ว ดังนั้นต้องใช้ สิบสอง สี่ เป็น สี่สิบแปด นั่นเองนะคะ สิบสอง สี่ สี่สิบแปด สี่สิบแปด ขาดอีกเท่าไหร่ถึงจะถึงจะครบ ห้าสิบห้า สี่สิบแปด แล้วก็ สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบเอ็ด ห้าสิบสอง ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า ก็คือขาดอีก เจ็ด นั่นเองนะคะ ดังนั้นผลบวกของ เจ็ดส่วนสาม บวกกับ สอง เศษหนึ่งส่วนสี่ จึงมีค่าเท่ากับ สี่ อ่า สี่ เศษเจ็ดส่วนสิบสอง นั่นเอง เรียบร้อยวิธีที่หนึ่งของเรา อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองทำวิธีที่สองดูซิว่าจะได้คำตอบเหมือนกันหรือเปล่านะคะ วิธีที่สอง เขียนเศษเกินนะคะ ให้อยู่ในรูปของจำนวนคละก่อน เสร็จแล้วแยกหาผลบวกของจำนวนนับและผลบวกของเศษส่วนแล้วค่อยนำกลับมาบวกกัน วิธีนี้ครูก็ว่าง่ายอยู่นะ อ่ะ ครูขอเท่ากับเลยได้ไหมคะ เพื่อประหยัดพื้นที่เนาะ ดังนั้นนะคะ เจ็ดส่วนสามเนี่ย เราจะทำให้เศษ อ่ะ เจ็ดส่วนสามเป็นเศษเกินใช่ไหมคะ เราจะกลับมาให้มาอยู่ในรูปของจำนวนคละ สิ่งที่ยังเหมือนเดิมก็คือตัวส่วนสามนั่นเอง เขียนไว้เลยค่ะ นักเรียนก็เอาสามเนี่ยไปหารเจ็ด ให้ใกล้เคียงเจ็ดที่สุดแต่น้อยกว่าเจ็ด สาม หนึ่ง สาม สาม สอง เป็นหกนะคะ สาม สาม เป็นเก้า มันเกินใช่ไหมคะ ดังนั้นต้องใช้สามคูณสองเป็นหก ให้ใส่เลขสองไว้ข้างหน้าค่ะ สามคูณสองได้หก ขาดอีกหนึ่งจึงจะครบเจ็ด ก็ใส่เป็นตัวเศษนั่นเอง เรียบร้อยแล้วค่ะเจ็ดส่วนสามแปลงร่างมาเป็นจำนวนคละได้ว่าสองเศษหนึ่งส่วนสามนั่นเองแล้วบวกด้วย ตัวบวกตัวเดิมเลยค่ะเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันเพราะมันอยู่ในรูปจำนวนคละอยู่แล้วคือสองเศษหนึ่งส่วนสี่ตอนนี้ทั้งสองตัวอยู่ในรูปอยู่ในรูปของจำนวนคละเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็เอาจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้าเนี่ยมาบวกกันได้เลยนะคะจำนวนนับที่อยู่ข้างหน้าก็คือสองกับสองเราจึงมาบวกกันค่ะว่าสองบวกกับสองนะคะได้ อะไรเดี๋ยวค่อยเขียนนะคะแล้วบวกด้วย ตัวที่มันเป็นเศษส่วนนะคะเศษส่วนของเราตัวแรกก็คือ หนึ่งส่วนสามนะคะเอามาเขียนค่ะหนึ่งส่วนสามแล้วนะคะบวกด้วยเศษส่วนตัวที่สองก็คือหนึ่งส่วนสี่ อ่ะ ตรงนี้บวกกันได้เลยไม่มีปัญหานะคะในส่วนของจำนวนนับสองบวกกับสองก็ได้เป็นสี่บวกกันเลยไม่มีปัญหาแต่ในส่วนของเศษส่วน ตัวหนึ่งส่วนเป็นสามตัวหนึ่งส่วนเป็นสี่ดังนั้นยังบวกกันไม่ได้เพราะส่วนยังไม่เท่ากันนะคะอ่ะเราก็ต้องมาทำส่วนให้เท่ากันก่อน แต่จำนวนนับเราบวกกันเลยค่ะสองบวกสองเป็นสี่เสร็จแล้วก็บวกด้วย ส่วนสามกับส่วนสี่เหมือนกับข้อเหมือนกับที่ทำครั้งเมื่อกี้ใช่ไหมคะสามกับสี่เราจะทำส่วนให้เป็นสิบสองนั่นเองนะคะเราก็ทำค่ะหนึ่งส่วนสามคูณ สามคูณอะไรถึงจะได้สิบสองก็คือสามคูณด้วยสี่ทั้งเศษและส่วนนะคะจากนั้นบวกด้วยหนึ่งส่วนสี่ สี่คูณอะไรถึงจะได้เป็นสิบสองก็คือคูณด้วยสามทั้งเศษและส่วนนั่นเองนะคะจากนั้น ก็เขียนเลยค่ะว่าคูณกันแล้วได้เท่าไหร่ อ่านักเรียนอย่าลืมนะคะว่าเรามีเลขสี่ที่มันเป็นจำนวนนับอยู่ข้างหน้านะคะเราก็ต้องลอกมันมาด้วยนะคะอย่าลืมมันทิ้งไว้นะคะอ่ะ หนึ่งคูณกับสี่ตัวนี้ค่ะหนึ่งคูณกับสี่มีค่าเป็นสี่นำมาเขียน สามคูณสี่มีค่าเป็นสิบสองเขียนค่ะแล้วบวกด้วยสามคูณกับหนึ่งเป็นสามส่วนสี่คูณสามเป็นสิบสองจากนั้นนะคะเราเราจะไม่ยุ่งกับเลขสี่ตัวนั้นนะคะอย่าเพิ่งไปยุ่งกับมันเอาตัวนี้ค่ะบวกกันตัวเศษส่วนเนี่ยเอาไปบวกกันนะคะเราจึงได้ว่าถึงเราไม่ยุ่งแต่ว่าเลขสี่ที่เป็นจำนวนนับถึงเราไม่ยุ่งกับมันแต่เราต้องลอกมันมาด้วยนะคะอย่าลืมมันไว้ อ่ะเสร็จแล้วนำสี่กับสามบวกกันจึงมีค่าเป็นเจ็ดส่วนสิบสอง เรียบร้อยแล้วค่ะบวกเศษส่วนเรียบร้อยเราก็นำจำนวนนับกลับมาบวกกับเศษส่วนแท้ที่เราหาได้จึงได้เป็นสี่เศษเจ็ดส่วนสิบสองเรียบร้อยค่ะวิธีที่สอง ได้คำตอบเท่ากันไหมคะกลับไปดูปึ๊บ สี่เศษ เท่ากันเลย สี่เศษเจ็ดส่วนสิบสอง ดังนั้นใครถนัดหรือชอบวิธีไหนก็เลือกทำได้เลยนะคะอ่ะดูตัวอย่างต่อไปนะคะ ตัวอย่างต่อไปเป็นการลบบ้างค่ะ การลบจำนวนคละกับเศษส่วนแท้นั่นเอง ข้อนี้นะคะ เราจะต้องเปลี่ยนไอ้เจ้าจำนวนคละเนี่ยกลับมาเป็นเศษเกินก่อนนะคะ ถึงจะสามารถลบกันได้อ่ะเรามาดูกันเลยค่ะ เจ้าจำนวนคละเปลี่ยนมาเป็นเศษเกิน ก็คือการนำส่วนก็คือเลขหกไปคูณกับหนึ่งเสร็จแล้วบวกกับหนึ่ง หกคูณกับหนึ่งเป็นหกบวกกับหนึ่งเป็นเจ็ด นำไปใส่เป็นตัวเศษ และตัวส่วนเป็นตัวเดิมก็คือเป็นเลขหกเราจึงได้ว่าหนึ่งเศษหนึ่งส่วนหกแปลงร่างมาเป็นเศษเกินได้ว่าเจ็ดส่วนหกนั่นเองนะคะ และตัวข้างหลังไม่ต้องอะไรมันค่ะเพราะมันอยู่ในรูปของเศษแท้แล้วก็คือลบด้วยห้าส่วนแปด ข้อนี้ตัวส่วนยังไม่เท่ากันไม่สามารถนำมันมาลบกันได้ต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันซะก่อนนะคะตอนนี้ส่วนคือหกกับแปดนะคะการจะทำส่วนให้เท่ากันของข้อนี้นะคะ ก็คือทำให้มันเป็น เท่าไหร่คะ ใครยังไม่แม่นไปใส่ไปหาในตารางนะคะ หกคูณสี่ได้ยี่สิบสี่และแปดคูณสามได้ยี่สิบสี่ดังนั้นเราจะทำส่วนให้เป็นยี่สิบสี่ จึงได้ว่า เจ็ดส่วนหก หกคูณอะไรถึงได้ยี่สิบสี่ก็คือคูณสามนั่นเองนะคะเราก็ต้องคูณทั้งเศษและส่วนจากนั้นนะคะตัวที่เป็นตัวลบก็คือห้าส่วน แปดนะคะห้าส่วนแปดนะคะ ทำส่วนให้เท่ากัน แม่สอนอยู่ อ่ะเน็ตหลุดไปเลยค่ะ อ่านะคะห้าส่วนแปดมาต่อกันเลยค่ะห้าส่วนแปดนะคะเรา โอ้ my god อ่ะมาดูต่อเลยค่ะห้าส่วนแปดนะคะเราจะทำส่วนให้เป็นยี่สิบสี่ใช่ไหมคะแปดคูณกับสาม เขียนผิดเลยนะคะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่
Fuck you.
เมื่อกี้เราจะทำส่วนให้เป็นยี่สิบสี่นะคะหกคูณสี่ค่ะมันได้ยี่สิบสี่ดังนั้นเราต้องคูณสี่ทั้งเศษและส่วนจากนั้นนะคะ แปดคูณกับสามค่ะถึงได้ยี่สิบสี่เราก็คูณด้วยสามทั้งเศษและส่วนเราจึงได้ว่า เจ็ดคูณสี่ เจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ด เจ็ด สี่ เป็น ยี่สิบแปด และหกคูณสี่ได้ ยี่สิบสี่ ลบด้วย ห้าคูณสาม เป็น สิบห้า ส่วนด้วย แปดคูณสาม เป็น ยี่สิบสี่ เมื่อนำมันมาลบกันนะคะ ยี่สิบแปด ลบด้วย สิบห้า จึงมีค่าเท่ากับ สิบสาม ส่วน ยี่สิบสี่ เช็คดูค่ะว่ามันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง หรือเป็นเศษเกินหรือเปล่านะคะ ข้อนี้ สิบสาม ส่วน ยี่สิบสี่ ไม่มีแม่ไหนสูตรคูณแม่ไหนมาตัดทอนได้แล้วนะคะ ดังนั้นมันเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้วนะคะ ตอบ สิบสาม ส่วน ยี่สิบสี่ นั่นเอง
จับตาม นั้น
อ่ะค่ะ และข้อสุดท้ายที่เราจะมาดูกันนะคะ เป็นการลบโดยที่ตัวตั้งของเรานะคะ อยู่ในรูปของจำนวนนับนะคะ และตัวที่เป็นตัวลบเนี่ยอยู่ในรูปของจำนวนคละ ดังนั้นนะคะ ข้อนี้จำตัวตั้งที่มันเป็นจำนวนนับก็คือเลขหกเนี่ย จริงๆแล้วเราสามารถเขียนมันให้อยู่ในรูปเศษส่วนได้นะคะ เพราะจำนวนนับทุกๆตัวมีส่วนเป็นหนึ่งนั่นเองนะคะ เราก็เขียนมันให้อยู่ในรูปของเศษส่วนจึงนะคะ มีค่าเท่ากับ หก ส่วนหนึ่งนั่นเอง ทีนี้นะคะ ไอ้ตัวที่มันเป็นจำนวนคละเนี่ย ก็ให้เรากลับมันไปเป็นเศษเกินซะ เอา สี่ ไปคูณกับห้า แล้วก็บวกกับหนึ่ง สี่คูณห้าเป็นยี่สิบ บวกหนึ่งก็เลยเป็น ยี่สิบเอ็ด นะคะ ตัวส่วนยังเป็นตัวเดิม ตัวส่วนก็คือเลขสี่ เหมือนเดิมเลยค่ะ ทีนี้นะคะ บังเอิญว่าพอเราทำเสร็จแล้ว เอ้า ส่วนยังไม่เท่ากัน มันยังไม่สามารถลบกันได้นะคะ เราจึงจะต้องทำส่วนให้มันเท่ากันก่อนนะคะ โดยที่นักเรียนสังเกตดูนะคะว่า หก ส่วนหนึ่ง หนึ่ง มันคูณอะไรแล้วมันได้สี่มีไหมคะ มีใช่ไหมคะ ก็คือหนึ่งคูณกับสี่ได้สี่ ดังนั้นข้อนี้นะคะ ถ้านักเรียนทำส่วนให้เป็นสี่ทั้งคู่ นักเรียนจะคูณแค่ตัวเดียวก็คือคูณหกส่วนหนึ่ง แล้วไม่ต้องไปยุ่งกับยี่สิบเอ็ดส่วนสี่เลยนะคะ อ่ะ เราจึงได้ว่าเท่ากับหกส่วนหนึ่ง หนึ่งคูณกับอะไรถึงจะได้สี่ ก็คือหนึ่งต้องคูณด้วยสี่นะคะ ลบ ยี่สิบเอ็ดส่วนสี่ ยี่สิบเอ็ดส่วนสี่ ไม่ต้องไปยุ่งกับมันเลย แต่ต้องเขียนมันมาด้วยนะคะ อ่ะ เสร็จแล้วจึงได้เท่ากับหกคูณสี่เป็นยี่สิบสี่ หนึ่งคูณสี่เป็นสี่ จึงได้ยี่สิบสี่ส่วนสี่ลบด้วยยี่สิบเอ็ดส่วนสี่ ส่วนเท่ากันแล้วจับลบกันได้เลยค่ะ ยี่สิบสี่ ลบด้วยยี่สิบเอ็ด จึงมีค่าเท่ากับ สามส่วนสี่ เช็คค่ะว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำหรือยัง สามส่วนสี่ และเช็คดูว่าเป็นเศษเกินหรือเปล่า หลังจากที่เช็คแล้ว เช็คแล้วนะคะ ผลปรากฏว่าเป็นเศษส่วนอย่างต่ำแล้ว แสดงว่าข้อนี้คำตอบอยู่ในรูปอย่างง่ายแล้วนะคะ ก็จบ ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ต้องขอลาไปก่อน บ๊ายบาย